น้องวีวี่ เวอร์โรนิก้า ลูกสาวต้อมรัชนีกร ดังเพราะมีแม่เป็นดาราค่ะ งานนี้ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมานิยาม มีแค่คำเดียวคือสวยได้แม่สำหรับวีวี ลูกสาวคนสวยของคุณแม่หน้าไทยอย่างต้อมรัชนีกร เห็นว่าคุณแม่นั้นไม่รู้ว่าร้องเพลงได้ คือตอนเด็กๆไม่รู้ว่าจะร้องเพลงหรือตีกลองอะไร นางก็จะไม่ให้ไป ให้แม่รู้ นางจะอาย เขิน อย่างตอนเด็กที่จะไปประกวดร้องเพลงข้างนอก เราก็ห้ามในตอนที่กำลังจะสอนไม่งั้นลูกก็จะไม่ยอมร้องเพลง แต่ก็แอบดูผ่านกระจกอยากรู้ว่าร้องได้ไหม และถ้าลูกมีแฟนละในตอนแรกๆเขาก็เข้ามาปรึกษาเราก็ตุ้มๆต่อมๆ แต่เขาชอบใครเราก็ชอบด้วย ก็มากินข้าวด้วยกัน และนางก็บังคับทุกอย่าง คือถ้ากอดนางก็ต้องกอดแฟนนางด้วย แต่เขาไม่ใช่ลูกฉัน ทำไมฉันต้องกอดมันด้วยก็ต้องดูๆกันไปนั่นแหละค่ะ